เริอนสุขนะครับอายุวโนสุขังพลังขอจงเจริญรุ่งเรืองในธรรมทุกท่าน <c oughs> <c oughs> เมื่อกี้ที่กระผมถวายคำแนะนำอาการของจิตที่ตั้งอยู่กับกาย ที่พระพุทธองค์ตรัสมีถ้ำหรือคูหาเป็นที่ตั้งที่อาศัยก็คือจิตใจก็ตั้งอยู่ที่กายมีความเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยนั้นที่กระผมกราบเรียนเป็นรายละเอียดครับจริงๆนั้นดับแล้วเกิดดับแล้วเกิดชัว่วกระพริบตา ดูไม่ทันนะครับแต่ที่ขยายความเอามาเนี่ยหลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ท่านปฏิบัติถึงธรรมกายท่านพิจารณาเห็นด้วยธรรมกายที่สุดละเอียดด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นที่เจริญด้วย ที่ไปจักสุถึงสมันตจักสุถึงพุทธจักสุกก็คือเข้าถึงธรรมกายทำเป็นที่ประชุมพุทธธรรมนั่นเข้าไปจนสุดละเอียดแล้วพระเดชพระคุณเมื่อปฏิบัติถึงธรรมกายที่สุดละเอียดแล้วพิจารณาเห็นโดยในเดียวกันครับเพราะความจริงมันคือความจริงแต่ว่าเกิดจริงๆกับพริบตาเดียวแต่ว่าเนื่องด้วยธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ ของกายในภพสามเนี่ยมันซ้อนกันเป็นชั้นๆของกายมนุษย์ของทิพย์พรมอรูปพรมเป็นจุดเดียวกันเพราะฉะนั้นจึงอาศัยตาทิพย์ที่จะเริญขึ้นจากเห็นจำคิดรู้ของมนุษย์พอถึงเทวธรรมก็เห็นจำคิดรู้ของทิพย์ก็กลายเป็นทิพย์ไปแล้ว ของพรมก็เป็นสามัญต่จักษุเพราะถึงธรรมกายสุดละเอียดเข้าไปก็เป็นยานรัตนะของธรรมกายนี่ก็เหมือนแว่นขยายครับเหมือนแว่นขยายหรือเหมือนแว่นส่งทางไกลของเล็กก็ขยายให้เห็นความเปลี่ยนแปลงก็ขยายให้เห็นเมื่อพระเดชพระคุณปฏิบัติได้ถึงธรรมกายที่ละเอียดละเอียดก็จะรู้จะเห็นเหมือนกัน โดยส่วนขยายรู้เห็นเป็นรายละเอยียดแต่ถ้าไม่ได้สังเกตให้ดีก็แค่เห็นว่าคุณมัวหรือผ่องใสกระผมจะขอยกตัวอย่างเพื่อนร่วมง,งานกระผมคนหนึ่งชื่อนายธรรมานุภาพเป็นคนสงขาทำงานนายธรรมารุภาพนี่ทำงานอยู่ที่ AU a อ a สถานสอนภาษาเอ a UA. เดิมแกเป็นคริสพ่อแม่แกคนหนึ่งก็เป็นพุทธพ่อเป็นพุทธแล้วก็แม่เป็นคริสต,ตัวแกก็เป็นคริสญาติบางคนเป็นอิสลามหรือมุสลิมเพราะฉะนั้นแกอยู่ในครอบครัวที่หลายาศาสนาแต่เขาไม่ทะเลาะกันนะครับไม่โตเถียงกันไม่อะไรต่างคนต่างนับถือกันไป เดิมทีแกก็เป็นคริสแกก็มาทำงานอยู่สถานสอนภาษา a อ a กระผมได้พาคุณธรรมานุภาพเนี่ยไปปฏิบัติธรรมที่วัดปากน้ำแกมีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งนิสัยชอบคำนวณหวยถูกบ้างผิดบ้างก็ใบหวยเป็นประจำ แต่ทีนี้แกไปปฏิบัตินี่ตอนแรกเข้าใจว่าแกอยากจะไปทำใจเป็นสมาธิเพื่อรู้เห็นหวยบอกออกเบอร์อะไรข้อนั้นเป็นส่วนสำคัญข้อหนึ่งที่แกอยากไปปฏิบัติแต่ด้วยบุญของแกเนี่ยพอนำไปปฏิบัติไม่กี่ครั้ง แกเห็นดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายบอกแม่คุณเสริมชัยสว่างใสเหมือนกระดวงจันท์ดวงอาทิตย์ลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นว่างน,นะกับผมก็ก็เลยแนะนำให้แกปฏิบัติได้ถึงธรรมกายสิปกายสุดละเอียดแกก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยเพิ่มเติมแต่ทีนี้ไม่คำนวณหวยแล้วครับ ดูเลยงวดที่หนึ่งมันอะไรมันจะออกออกเบือนั่นเบื้อนี่ออกแกก็เที่ยวไปตามสำนักที่เขาใบ้หวยนูนแหลบครับไปทางด้านชนบุรีทางโน่นมีเจ้าพอ่อเจ้าแม่เยอะต่างก็ใบ้หวยกันมากมายเล่นหวยกันซะไม่มีเสร็จแล้ว แกจะไปตามสำนักต่างๆนะแต่ว่าแกรู้ตัวแต่แกบอกพักพวกนะบอกพักพวกที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะถูกหวยเจ็ดงวดติดต่อกันเลยแต่ว่าในแต่ละงวดนะแกก็บอกเขาเสร็จแกก็ไปเที่ยวไปแย่เขานะี่ะนิสยัยไปถามเขาครั้งนี้หวยจะออกอะไรไอ้เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็บอกไปตามเรื่องนะเดาเอาทางนั้นแหละ ผิดบ้างถูกบ้างมันบอกหลายๆลรายเขา้าหลายๆเลขเขา้ามันก็ถูกกันจนได้ละสักรายนึง่งแล้วก็เอามาเรื่องลือกันพอแกขึ้นไปเนี่ยพอเจ้าพอ่อเจ้าแม่หรืออะไรก็แล้วแต่เจ้าสำนักบอกเบอร์นี้แกเห็นไม่ถูกต้องเนี่ยไม่ใช่ออกเบอร์นี้นี่แก่ไ่วงั้นเนี่ยเสร็จแล้วก็ก็รีบลงเรือนหนีเนี่ยเพราะไม่ไงด้๋ยวโดนเตะแกก็หนีรีบ แต่แกเป็นคนชอบไปแย่คนอื่นแล้วหวยมันก็ออกตามที่แกบอกนั่นเรื่อยไปเจ็ดงวดพนักงานเอ a UA ยุคนั้นรวยกันตรึมเลยแหละแต่ว่าแกนั่งทำงานนั่งไปนั่งไปเอทำไมใครมายืนอยู่ข้างหลังเรานี่ว่ะตัวสูงใหญ่ดำเยอะซ้อมชอบ ดูไม่ได้แล้วรุงรั้งแล้วผมเผพ้วไขว่าตอนนั้นธรรมกายของแกดับแล้วเหลือแต่ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์นะเพียงริบรี่แกบอกแกเห็นแค่ริบรีอ่อ่ะแต่ที่ประจักษุยังทำหน้าที่ให้แกเห็นได้อยู่แกก็เหลือบตาไปมองดูตามที่แกเวลาแกปฏิบัติแกก็รู้นี่จำไหมนะครับ ใจที่เป็นสมาธิเนี่ยตามันเหลือบกลับเองโดยธรรมชาติคนมนุษย์เราเนี่ยเวลาจะไปเกิดคือจะตายอ่ะนะหรือจะดับคือตายจะหลับหรือจะตื่นหรือมาเกิดไอ้มาเกิดนี่ตัวเองไม่เห็นนะมาตั้งปฏิสนธิเป็นญาณแต่พ่อแม่กำลังประกอบาธาตุธรรม ท่านกล่าวว่าเวลามนุษย์หรือสัตว์จะไปเกิดมาเกิดจะดับจะหลับจะตื่นดวงตาหมุนกลับไปข้างหลังเป็นธรรมดานะฮะจิตมันตกศูนย์มันเปลี่ยนวาระจิตอยู่เรื่อยๆทีนี้แกก็กลับมานั่งทำงานอยู่เอ๊ะอะไรมันยืนอยู่ข้างหลังข้าเนี่ยแกก็เหลือไปเอา้า หน้าเราเองเนหน้าตัวคุณทำมานุภาพแต่มันมันหน้าเปรตอ่ะคุณอย่างง่ายๆเปรตกายในกายเป็นเปรตเพราะโลภนี่แหละใบหวยบรรดาที่ใบหวยทั้งนั้นแหละครับไม่เหลือล้วครับ ตายไปอย่างอย่างเบาะเบาะก็เป็นเปรตถ้าโกหกพกลมเพิ่มขึ้นผิดศีลหลายข้อและหนักหนักก็ตายไปก็สัตว์นรกไม่รอดนะครับพระก็พระเถอะระเหลืองตายไปแล้วเดี๋ยวหมดตัวล่อนจอนนะเปรตยังไม่ได้นุ่งผ้านะแล้วแต่แบบไหนถ้าไอเปรตที่มันเต็มไปด้วยความโลภหรือตัณหาราคะ ตัวบางทีก็เน่าเฟะเหม็นกินอะไรก็ไม่ได้ด้วยอำนาจของบาปอาุศลหาอะไรกินไม่ได้กระดูดน้ำเหลืองเพื่อนกันเห็นกันกระดูดน้ำเหลืองแบ่งกันกินถ้าอยู่ตัวคนเดียวตัวเดียวก็เดี๋ยวก็หิวมากกระดูดตัวเองนี่แหละครับเปรตที่เราเคยรู้เปรตพระเจ้าพิมพิสารนะ่ะทั้งนั้นนะครับ กายในกายมันเปลี่ยนไปตามสายปฏิจจสุบาทธรรมอวิชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารปรุงแต่งยังไงกายสังขารวาจีสังขารมโนโสังขารที่กระผมเล่าให้ฟังเนี่ยสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณน,นามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตันหาอุปาทานและกรรมเป็นเหตุปัจจัยเกิดภพชาติทันทีตามสายปฏิจจสุบาทธรรม แต่พอเพอระอินดวงธรรมของแกยังไม่ดับหมดยังมีบุญอยู่แกมองไปเห็นตัวแกแกตกใจลวะโอ้โหตกใจโทรศัพท์มาถึงกระผมคุณเสริมชายแย่แล้วทำไมตัวผมเป็นเปรตเนีมีเปรตเดินตามหลังเนี่ยเราก็ขำแล้วนึกขำใบหวยหรือเปล่าล่ะครับใบหวยครับมันก็ถูกติดต่อกันมาเจ็ดเจ็ดงวดแล้วนะครับประมาณนี้งั้นเอ ทานข้าวเที่ยงเสร็จรีบมาใช่กำลังเที่ยงนะมากระผมก็ให้กราบขอเข้ามาคุณครูอาจารย์ที่สอนหลวงพ่อนั่นแหละหลวงพ่อวัดปากน้ำนั่นแหละแต่หลวงพ่อไม่ได้สอนนะครูที่หลังสอนแต่ก็ให้กราบถึงหลวงพ่อวัดปากน้ำแล้วก็กราบประพุทธประธรรมประสงค์ขอเข้ามาซะและแกก็ขอเข้ามากระผมด้วย เรียบร้อยแล้วผมก็เลยให้แกรับศีลใหม่พอแกรับศีลก็ใจแกก็เป็นปกติเริ่มปกติก็เลยให้เจริญภาวนาต่อไปถึงสิปกายใหม่แกก็เลยกลับได้ธรรมกายตามเดิมพอตั้งแต่นั้นมาครับบอกผมไม่เป็นแล้วคริส และแกก็ว่าอะไรต่างๆนานานาอันนี้ไม่ต้องเอามาพูดนะมันเป็นการไปนั่นคนอื่นเขาผมเป็นพุทธนี่แหละนี่มันแน่นอนเลยไม่ต้องถามอะไรผมมีปัญหาผมถามพระพุทธเจ้าในนิพพานาเพราะแกดับหยาบไปหละเอียดแกเคยทําได้ละเอียดถึงขนาดนั้นนี่ผู้ที่ปฏิบัติถึงธรรมกายที่ยังตัดสัญญอ์ไม่ได้เพราะไม่ได้เจริญ ทั้งสมถทวิปัสนาจเจริญตั้งแต่อนุปัสนาให้เป็นวิปัสนาจเจริญวิปัสนาปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรมแล้วก็จเจริญวิปัสนาด้วยวิชาช่วยให้เห็นแจ้งรู้แจ้งพระอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงด้วยยานสามคือสัจญาณกิจญานกะตะาญานให้ มรรคจิตมรรคปัญญาเกิดและเจริญขึ้นรวมเป็นเอกะสมังคีแล้วธรรมกายมรรคที่อริมรรคมีองค์แปดรวมเป็นเอกสมังคีมีพลังที่จะกำจัดสัญญน์ได้ในระดับใดก็เกิดขึ้นประหารสัญญ์ดับทันทีเหมือนแสงสว่างมันเกิดขึ้นความมืดหายวับฉันใดฉันนั้นแหละ แล้วก็ตกศูนย์ธรรมกายผลในระดับนั้นก็เข้าพละสมบัติพิจารณาปัจ,จเจกนี่แหละครับที่กระผมกราบเรียนในเบื้องต้นว่าถ้าปฏิบัติตามนี้ให้เจริญปัญญาจากการที่ได้ทั้งเห็นทั้งรู้พวกคนเรามนุษย์เราเนี่มันดื้อนะครับถ้าจะเปรียบเขาว่าไม่เห็นโลงไม่หลั่งน้ำตาฉันใดฉันนั้นเลย รู้ว่าไอ้นี่บาปบุญคุณโทษไม่ใช่ไม่รู้พระก็รู้แต่พระที่ไม่สำรวมก็มีใช่ไหมครับไปไหนล่ะครับทาไมสำรวมนี่เอาพระนี่แหละก่อนไม่ต้องเอาโยมอายมไม่ต้องพูดหรอกเพราะโยมในแกอยู่กับกิเลสตัณหาอุปาทานประจำวัน ซึ่งการดำเนินชีวิตท้าไม่มีสติสัมปชัญญะสำรวมระวังด้วยการศึกษาสัมมาปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นไปอย่างนี้แล้วขนาดถึงธรรมกายแล้วมันยังเป็นเปรตยังเป็นเป็นอยู่เลยนั่นแหละและจะสัมมาหาอะไรคนไม่ปฏิบัติเลยจะไปแค่ไหนซึ่งกระผมเคยกราบเรียนพระเดชพระคุณนะครับ พระหลงติดใจจีวรตายไปเป็นเลนสัตว์เดรฉา,านทันทีโมหะไงครับหลงแล้วก็อุปทานแล้วก็กรรมเกิดพบชาติชั่วขณะจิตเดียวตายไปเป็นเลนยังมีอีกออมหาเคยได้ยินไหมไอ้ที่มีพระไปไปล้างหน้าที่ใกล้ๆต้นอ้อย ไม่เคยใช่ไหมเออไปล้างหน้าอยู่เป็นประจำตอนเช้าใกล้ๆกออ้อยทุกวันเห็นก็อยากกินอ้อยอ,อ,อยากอยากไปก็ประเอินตายนะก็เป็นหนอนต้นอ้อยนยัออ่นแหละนี่นะติดใจหน่อยเดียวไม่ได้นะเพราะฉะนั้นกับผมว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับเรื่องใหญ่เลยเพราะฉะนั้นกับผมกราบเรียนว่าต้องมีสติสัมปชัญญะ ประจำอยู่เรื่อยๆนะเผลอไม่ได้ประเด็์พระคุณมาปฏิบัติให้มันถูกต้องให้มันตรงทางเนี่ยมันได้รู้ได้เห็นนะครับเอาเช่นตัวอย่างนี่กระผมอ่านให้ฟังเมื่อเช้าในเช้านี่อ่านให้ฟังอริยสัจไ้นิพานสูตรอ่านให้ฟังนิพพานสูตรนะครับพระไตรปิฎกเล่มที่25กุตกะนิกายอุทาน ข้อร้อหน้า206ร้อถึงสองอันนี้ก็ฉบับบาลีสยามรัฐก็อ่านให้ฟังแล้วนะครับแปลแปลเลยตอนนี้เอาขึ้นต้นให้หน่อยอัธิพิคเวตทายตานังดูก่อนภิกษุทั้งหลายอายตนะคือพระนิพานนั้นมีอยู่ ดินน้ำไฟลมอากาศสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะโลกนี้โลกน้าพระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งสองย่อมไม่มีในอายตนะนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่กล่าวซึ่งอายตนะนั้นว่าเป็นการมาเป็นการไปเป็นการตั้งอยู่เป็นการจุติเป็นการอุบัติอุบัติก็คือเกิดนะครับไม่มีการเกิด อายตนะนั้นหาที่ตั้งมิได้คือไม่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งกิเลสตัณหาอุปาทานมิได้เป็นไปหาอารมณ์มิได้นั่นแลนี้แลที่เป็นที่สุดแห่งทุกข์เอาละกระผมกราบเรียนเรื่องอายตนะคือพระนิพพานว่าเป็นที่สถิตอยู่ของพระนิพพานธาตุที่กระผมกราบเรียนว่าใครๆก็ที่ไม่ได้ปฏิบัตินี่นะโอ้ยเขาปฏิเสธเลย ไม่มีหรอกพระนิพพานที่เป็นแดนเป็นที่สถิตยอยู่เนี่ยไม่มีแต่จริงๆนะคำแปลเนี่ยมันมีอายตนะนอกจากแปลอายตนะทั่วๆไปแล้วยังมีคำแปลอยู่อีกข้อหนึ่งว่าสัตถานะเป็นที่สถิตยอยู่แต่เขาไม่เอามาใช้เพราะเขาถือว่าตายไปแล้วเป็นจะขันตายไปแล้วเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วจะมีอะไรเหลืออยู่ล่ะ เขาลืมไปว่าพระนิพพานพาดทำที่ทรงไว้ซึ่งสภาวะพระนิพพานนั่นไว้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวะอัฏฐกถาจารย์แสดงว่าตะเทวะนิสัตตนิชีวัะเถนะสภาวะธารณัตเถนะทาตุตินิพานธาตุตะเทวะเนี่ยก็คือว่านิพพานนั้น แลนิสัตตนิชีวัตเถนะโดยความหมายว่าเนี่ยพระนิพพานธาตุชื่อว่าเป็นธาตุโดยความหมายว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวะสภาวะธารณัตเถนะเป็นเอวะมีอยู่คำหนึงแต่เป็นธรรมที่ทรงตะเทวะนั่นแหละสภาวะพระนิพพานนั่นไว้นี่ ทรงยังไงทรงอยู่ตลอดเป็นอมตะธรรมนะแล้วเมื่อเบนจะขันแตกทําลาย,ลยจะให้เขาไปอยู่ไหนล่ะพบสามนี่เขาอยู่ไม่ได้เพราะพบสามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอา้าวอยู่ที่ไหนล่ะอยู่เป็นสถานที่จริงหรือเปล่ากับผมจะอ่านให้ฟังแหมเป็นพระพุทธเป็นพระบาลีเนีย เป็นพระพุทธดํรรัสด้วยเอ้าที่กระผมกล่าวว่าเป็นพระอัฏฐากถา,าจารย์เนี่ยมันข้ออื่นๆแต่ข้อนี้เป็นพระพุทธดํรรัสเนี่ยนะพระไตรปิฎกเล่นที่25หขุทธะนิการทมาอ๋อรรมบทคาถารรมบทก็อัฏฐากถาดิใช่เปล่ารรมบทคาถาข้อ27หน้า45แสดงไว้ดังนี้ออกเป็นพระบาลีแสดงไว้ดังนี้ เขาว่างี้นะฟังดูให้ดีในทันว่าดูอหิงสกาเยมุนโยนิจจังกาเยนะสังหุตาเตยันติอัจจุตังท่านังนี่แหละเป็นสถานที่ละท่านังยัตถะกันตาวานะโซเจเร ے. นี่เขาแปลพระมุนีเหล่าใดผู้ไม่เบียดเบียน สำรวมแล้วด้วยกายเป็นนิดพระมุนีเหล่านั้นย่อมไปสู่สถานที่อันไม่จุติซึ่งเป็นที่ไปแล้วไม่เดือดร้อนเศร้าโศกเขาว่าเป็นที่เลยฐานังเลยนี่ที่ว่านี่คือพระนิพพานยังมีอีกเยอะเลยท่านอ่านดูในเล่มเขียวเดี๋ยวก็เจอ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยได้แล้วนะครับก็ผมเอาเอกสารมาถวายไว้แล้วครับอันนี้ก็กราบเรียนยืนยันว่าอายตนะคือพระนิพานนั้นความหมายหนึ่งคือเป็นที่สถิตยอยู่ของพระนิพานธาตุนี่ใน ธรรมบทอ,อัตถกถาขุดกะนิกายอัถกถาขุดกนิกายอุทานว่าเป็นฐานังเนเป็นที่ที่มุนีไม่เบียดเบียนแล้วไปแล้วไม่เศร้าโศกนั่นแหละอย่างนี้เป็นที่เข้าใจนะครับทีนี้อีกนิดนึงซึ่งกระผมจะกล่าวได้รับปากพระเดชพระคุณไว้แล้วว่า จะอ่านอุปกิเลสสูตรว่าด้วยความไม่ประมาทและให้ละกิเลสนั้นเสียอุปกิเลสสูตรแต่ข้อนี้เนี่ยกระผมไปเพ่งเล็งประเด็นที่ว่าแม้พระมหาโพธิสัตว์โพธิสัตว์เจ้า ก็เจริญนะครับสมถภาวนานี่อาศัยการกำหนดรูปเห็นรูปและกำหนดแสงสว่างคืออะโลกะกะสินแต่ในนั้นท่านกล่าวว่าอะโลกะสัญญานี่นละครับกระผมประทับใจตรงนี้แต่ว่าเรื่องอุปกิเลสอื่นๆเดี๋ยวมาขยายมาเล่าให้ฟังไม่กี่มีอยู่ในเล่มเล่มเล็ก18กายก็มีท่านย่อเอาไว้ หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านย่อเอาไว้แต่รายละเอียดอยู่ในพระไตรปิฎกผมวันนี้ถือมาครับถือมานี่ให้ดูนะครับนี่กเ็เป็นเรื่องที่เป็นความจริงเพื่อให้แสดงให้เห็นว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านไม่ได้ปฏิบัตินอกลูก่นอกทางที่ไหนหรอกท่านปฏิบัติตรงที่สุดซะด้วยซ้ำไปนะครับตรงตามที่ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าบำเพ็ญสมณธรรมในยามต้นแห่งราตรีในยามกลางแห่งราตรีในยามปลายแห่งราตรีก่อนหน้านั้นทรงบำเพ็ญเพียรหนักไปทางด้านสมถะเจริญฌานสมบัติได้อารูปฌานแปอีกคล่องแคล่วดีมากนะครับเราด้วยบารมีของพระองค์นี่แหละครับและพระองค์บำเพ็ญสมณธรรมเนี่ย ประทับนั่งจนเท้ามันติดกันเท้าเนี่ยมันแทบจะดึงไม่ออกมันติดกันแหมทนเหลือเกินนะแล้วแถมยังบำเพ็ญแบบสุดโต่งตามโยคีชีไพรในยุคนั้นเขานิยมกันโอ้โหอดข้าวอดน้ำแทาไม่มีจนแทบจะ ถ้าเราเั็นตายไปแล้วป่านี้คงอยู่ไม่ไหวแบบนี้ลำไส้นะครับไม่ได้รับอาหารมันแบนแต่แต่นานๆขมันติดกันนะครับนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดโรคกระเพาะและลำไส้ที่มันมันรั่วมันอะไรต่ออะไรลงพระโลหิตตลอดชีวิตพระองค์นะ ไม่ใช่ว่าเป็นนิดเดียวนะครับเป็นตลอดเลยทรงข่มไว้ด้วยธรรมะของท่านของพระองค์ท่านได้ยินว่ามีรายละเอียดในพระไตรปิฎกหรือในคัมภีร์เก่าๆแสดงไว้ว่าตอนที่ปัญจวัคคีจะหนีจะไปจะทิ้งพระองค์พระองค์อ้อนวอน บอกอย่าไปเลยเราช่วยตัวเองไม่ได้แม้แต่จะไปเอาน้ำฉันก็ยังลำบากนี่นะครับเพราะฉะนั้นทรงเจริญภาวนาสมาธิอย่างหนักเลยแต่ว่ายุคก่อนนั่นสุดโต่งไปหน่อยนะครับอัตตะกิเลมาฐานุโยกแล้วก็นั่นเละ ให้ลำบากพระองค์จึงปฏิบัติตามทางสายกลางในภายหลังครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีนะครับโอ้โหยุคนี้รุ่นนี้โอ้โห,หน่าชื่นใจกำลังต่อสิบกายถึงบ้างไม่ถึงบ้างกำลังถึงอยู่แล้วก็เยอะ27รูปนี่ไนงะ พวกเราอนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพียงกันด้วยนะครับสาธุครับนี่แหละครับได้รู้เองเห็นเองละทำตั้งใจทำให้ดีครับเหลือเวลาอยู่อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งไม่ถึงเออนั่นแหละ